เราเจอสายออฟฟิเช no, <c oughs> ียลนะ <c oughs> โอ้โมีแต่คนดังนในยท่นี้แมนวะสาวสารวัตรเนี่ยยูทูบเบอร์คนที่ติดตามสองแสน,นอันนี้อันนี้อันนี้แมนอ่ะอย่างก่อนไปกับเอืร์เดาคนที่ติดตามทิกตอกเป็นคนละแสนทุกคนตอนนี้กำลังสีเข่าไปงานแต่ว่าซอกบอลจอดรถมาได้ <c oughs> <c oughs> ยา๋ยาวซอกบอลจอดกันน่าจะเป็นต้องเป็นบอลน,นั่นแหละ ก็ทันแล้วเนี่ยสภาพการก็ภาพการอ่านออีกสามสิบวินาทีเนาะเดี๋ยวฮอลสิพาเข้าไปเบื่องบรรยากาศทางในว่ามันเป็นจังใดผู้เป็นจังมาอ่าโอเคมวลชนวัฒนธรรมแบบลาวสี่คือกับต่างประเทศบอ่อ่าเรนะัต้องเบิร์เนาะอ่าต้องเฮียนหู้กันไป ว่าสิคือซองซีดีเซ่ของฝรั่งบอคถ่ายบ้านแต่ว่าเพื่อนแนะนำขนยากไทยหุ้้งงามในแมนบ่ให้อยู่ใกล้เนาะเออต้องต้องอยู่ไกลๆเดี๋ยวเขาไปเบิ่งบรรยากาศกาัน กระไทยไทยเชฟเชโอ้ยคิวแบบไทยแ <laughs> หมมาวอล์กลินแบบมาวอล์กลินอ่ารอเออโอเคถือว่าเป็นมิติใหม่ละกันเป็นมิตมิอันดีงามของประเทศเขานนเนาะถ้าเขาอยากเห็ุสิ่งแปลกใหม่เขาก็ต้องกล้าเนาะบ่กคือสองซีเซ่บอกสุกนถือว่าบรรยากาศแปลกใหม่ถือว่าจับ จับกิมบอล์ช่นี่ก็เือว่าอายมูอย,ยู่เนออทางกำบวกเป็นอย่งอางตอไทยให้ทุกคนเบิ่อนฮัลโหลสบาดีสบายดีกิมละกิมภาษาสนวนละ กนขอบใจขอบใจหลายๆเนาะท่านรัตน์ตีพันบอกว่าตอนนี้เราเจอสายออฟฟิเชียลนะเออโอ้ยมีแต่คนดังเลยใ่นี่แม่นวะสาวสารวัตรเนี่ยยูทูบเบอร์คนที่ติดตามสองแสนอันนี้อันนี้แม่นอ่ะอันนี้อย่างก่อนไปกับเอื้อเดาคนที่ติดตามทิกตอกเป็นคนละแสนโอ้ยแค่นี้กันแบบนี้คนที่ติดตามพันหนึ่ง เขาดังอยู่ช่วงนี้เอาก็มีกิฟต้านอยู่ดิเฮ้ยบอสไปแล้วเอออพวกน้องมาเกิฟต์พูดบอสด้วยอ๋อใส่ใส่อ้าวลูกซีน่าใส่นี่ิด้วยตัวคือมีลูกซีน่าหักแท้เจ้าเฮ้ยป่วยใจลุงหักก็เอาเมียมาเลยอาขอให้ขอให้ได้พูดงามๆเ้อะเออประมาณนั้นแหละโอเคอะเตรียมดีดีเตรียมแล้วเป็นปีมหาโชค มีมหาไซต์ของพวกเขาแาวล้าวทั่วประเทศที่สําคัญก็เมนพร้อมกันมุ่งหน้าสู้กันปกปักษาและสร้างสาบ้านเกิดเมืองน้อนของพวกเขาปิติภูมิที่แสนหักแห่งนี้อีกจักหน่อยพวกเขาก็จะพร้อมกันแก้กันนับถอยหลังแล้วเพื่อสงท้ายปีไปพร้อมๆกันซึ่งยูทีบอร์ดของพวกเขาก็จะได้มีการขึ้นตัวเลขเพื่อกล้าแกมแก้กันนับถอยหลังบินาทีต่อบินาที o ladies and gentlemen we have มินิสเซตแ y o o ีว o วขอรั t o ว n t o ่วมมือของคุณท t กท่านในัารจะตีเกียรตและพวกเขาจะได้มาห่วมกันนับถอยล้างกับวนาทีที่สำคัญในคัมเคานตี้แล้วในคเกินสุดแสิของพวกเขาปัจจุบันตัวเลขวินาทีของพวกเขาเป็นเริ่มหมไปแล้วฉะนั้นพวกเขาคับ see you se you all ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าจบไปแล้วเมื่อวนนี้สา่เดียวติงลี่ให้มาอ่ามุมทางหลังก็ถือว่าโอเคเลยถือว่าบรรยากาศมือนี้โอเคบบฮอนบบหนาวแล้ครับคนม้าลายสาบความสามัคคีเนาะอ่าโชคดีปีใหม่ทุกคน2 0 2 4ี่